เอองัดงัดมาครึ่งพอไม่ต้องสูง ยิ่งสูงปลามันยิ่งมุดเข้าใต้เรือแววงัดงัดครึ่งงัดครึ่ง อ่ะหมุน งัดครึ่งพอเออ
จบเลยอ่ะ
เอองัดครึ่งครึ่งพอแล้ว โอเคได้ไม่ต้องสูงเกิน
เออมาแล้วมาแล้ว
ปลาอะไรวะ ปลาอะไรเหม โอ้หันมาหน่อยเด้ ติดหลังเต็มเต็มเลย โอ้ กระมงตาแดง
จะได้ไหม โอ้ โห
ไม่เห็นหน้ามึงเลยปลาบังหมด โอ้เยี่ยมสุดยอดมากครับปลาแวว ตัวนี้ ปลาแววเริ่มทำผลงานแล้วครับ มาดูกัน
แต่ของพี่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นหน้าพี่เห็นเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่คือกระมงตาแดง
เห็นหน้าผมอ่ะ
ไซส์สวยนะตัวนี้นะ ไซส์สวยนะ โอ้ใช้ได้อยู่นะ กิโลได้แวว
โหครึ่งหนึงให้บ่อย
สองโลติดนะ ได้อยู่โอเค